วันนี้เวลา 17:35 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขนในการพระราชทานเพลิงศพพลเอกสุนทรฉายเหมือนวงศ์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลันเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2565 สิริอายุได้ 82 ปี พลเอกสุนทรฉายเหมือนวงศ์เกิดเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2483 เป็นบุตรพลเอกพิสิทธิ์ฉายเหมือนวงศ์กับคุณหญิงวรรณะสกุลเดิมบุญนาค สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนคาเบียนโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่น 9 โรงเรียนทหารราบศูนย์การทหารราบและวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่น 37 นอกจากนี้ยังมีโอกาสไปศึกษาหลักสูตรสำคัญต่างๆกับกองทัพบกสหรัฐอเมริกาอาทิหลักสูตรนายทหารสงครามจิตวิทยาที่ฟอร์ตแบร็กนอร์ทแคโรไลนาและหลักสูตรชั้นนายพันทหารราบที่ฟอร์ตเบนนิงจอร์เจีย ด้านการปฏิบัติราชการพลเอกสุนทรฉายเหมือนวงศ์เป็นผู้มีความรู้ความสามารถทางการทหารรักและเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆอาทิอาจารย์กองการศึกษาโรงเรียนทหารราบศูนย์การทหารราบรองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ นอกจากนี้ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งเป็นราชองครักษ์รับราชการสนองพระเดชพระคุณตั้งแต่ปี 2520 ด้านครอบครัวพลเอกสุนทรฉายเหมือนวงสมรสกับนางชนพิษฉายเหมือนวงมีบุตร2 คน